ประมาณว่าเคลียร์สนับสนุนโดย ปลุกความแข็งแรงในเส้นผมของคุณ ด้วยสารสกัดจากใบหมี่สด ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม ดกดำดีต้องประมาณเฮอร์เบิลสนใจสั่งซื้อ 0856606982
แก้ไขปัญหาของชาวเกษตรกรด้วยซูเปอร์แม็กกิน สนใจสั่งซื้อ 0856606983
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประมาณว่าเคลียร์รายการที่เป็นที่พึ่งและหาทางออกให้กับประชาชนทั่วไป วันนี้จะเคลียร์เรื่องไหน จะเคลียร์ให้ใคร ไปชมกันเลย
ค่ะไปหาหมอมาแล้วหมอพูดจาไม่ดีใส่อะค่ะเอาผิดได้ไหมคะอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยเคลียร์ให้หน่อยอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องหมอพูดจาไม่ดีใส่เนี่ยจะบอกว่าไงเนี่ยหมอปากไม่ดี ไปซ่อมปากคืออย่างนี้ไอ้การพูดจาไม่ดีใส่เนี่ยต้องดูก่อนว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันทำให้เราเสียหายไหมถ้าคนอยู่เยอะๆพูดจาให้เราเสียหายแบบโอ้โห หน้าอย่างคุณเนี่ยสุนัขเห็นยังเมินเลยคุณจะมาหาผมทำไมคุณจะมาทำนุ่งทำหน้าคุณจะมาร้อยไหมเนี่ยร้อยไปก็ไม่มีประโยชน์อย่างคุณร้อยพันเส้นก็ไม่มีประโยชน์เชื่อผมเถอะกลับบ้านเถอะคุณเอ้ยไปสวดมนต์ดีกว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเสียหายต่อชื่อเสียงก็ได้นะครับถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังว่าโอ้โหขี้เหร่ขนาดนี้ได้ยังอยากจะสวยอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหมอพูดจาแบบพูดแบบปากไม่ดีอ่ะ คุณนี่แย่มากเลยนะบอกอีกครั้งอีกหนแล้วว่าไอ้เวลาจะลดน้ำหนักเนี่ยกินอาหารต้องระมัดระวังต้องอย่ากินของทอดอย่ากินของมันอย่ากินแป้งอย่ากินน้ำตาลคุณนี่โอ้โห สวาปามกินไม่แบบบรรจะบรรจังเลยเนี่ยเอางี้ดีกว่าคุณไม่ต้องมาหาผมแล้วคุณไปหาคนอื่นดีกว่าเพราะถ้าคนไข้แบบคุณเนี่ยผมรักษาไปเนี่ยมันจะเสียหายต่อชื่อเสียงผมด้วยนะไปไปไปคุณไปไปวันหลังไม่ต้องมาแล้วนะอย่างนี้เขาเรียกปากไม่ดีปากเสียแต่ยังไม่ถึงขนาดทำให้เราเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาหมอเนี่ยถ้าหมอปากไม่ดีปากเสียก็อาจจะโต้ตอบหมอด้วยหมอเป็นแบบนี้หมอเป็นคนเดียวหรือเป็นทั้งบ้านครับเป็นทั้งบ้านเลยเหรอครับพี่น้องเขาเป็นด้วยเหรอครับโอ้ครับผมจะได้รู้เขาจะได้จำนำคุณหมอไว้ครับว่านามคุณนี้เป็นกันทั้งบ้านแบบนี้อันนี้ก็เป็นการย้อนสอนเอาอย่างนี้แล้วกันครับน้องทำใจสบายๆนะครับถ้าเจอหมอพูดจาไม่ดีก็อาจจะทักท้วงหมอหน่อยเจอหมอพูดจาใส่ความจนเราเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกียรติชังอาจจะดำเนินคดีกับหมอก็ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณของหมอนี่สำคัญมากนะครับตกลงว่าเคลียร์ไหมครับเคลียร์